พื่อนวันนี้เราจะมารีวิวอุลตร้าแมนไทกะนะครับ แล้วผมจะสังเกตให้ดูก่อนนะครับว่ามันเล่นยังไง
สาธิตสาธิตสาธิตครับ ผมจะสาธิต
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไง แล้วผมขอเปิดสวิตช์โกอ้าวเปิดแล้วนี่นะ
ตัวเองเป็นไหม
อืม
มาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่ามาเล่นยังไงนะครับ นี่มาเล่นอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือกุญแจอะไรอ่ะ
นี่มาเล่นอย่างนี้นะครับ มาเล่นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ต่อไปล่ะ
ต่อไปออฟนะครับ ไปออฟ นี่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไงครับท่านผู้ชมครับมันเป็นสีนี่นะครับ ผมจะรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอติดตาม ในช่องโมกุลเอนทรีนด้วยนะครับ ที่เรามารีวิวตอนนี้นะครับ และชื่อขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กด อะไรนะ
กระดิ่งเหรอ่ะ
กดกระดิ่งให้พวกเราให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
แล้วรองเท้า รองเท้าอ่ะรองเท้า
นะครับ
อ่า
เราจะมาคุยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมรีวิวไทกะเสร็จแล้วนะครับ
เก็บเหรอ
เก็บ
เล่นแล้วเราต้องอะไรต้องเก็บใช่ไหม
ใช่ต้องเก็บ ไป
อืมโอเคต่อไป
มาเดี๋ยวผมจะสาธิตอันนี้ให้ดูก่อน
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือรูระเบิดนะครับไม่เหมือนไทกะนะครับมาเล่นใส่ครับ มาเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
สั่งมาจากวันไหนครับ
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า ผมสั่งมาวันไหนครับ
ไม่น่าจะรู้นะครับท่านผู้ชม
สั่งมาไหน
สั่งมาไหนล่ะครับนะบอกมาสิครับ
มาเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ โอ้ยกลัวตกครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมขอแสด
จับดีๆจับดีๆอย่าดูจับ
งมัด ที่คิด มาที่คิดก่อนหยุดเขา ก็ ผมใส่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันต้องใส่ยังไงนะครับ ผมใส่ไม่ได้อ่ะ ไปคูล่า มา โอ้ยผมใส่ไม่ได้เนี่ย
ใส่ดีๆดิจับด้วยจับด้วย
เอ้ย
เออยัดเข้าไป
เอ้ย
แล้วจะเล่นอีกเหรอ จะเล่นไหม น้าแม่ใส่ให้
เอ้ย แม่ครับมันไม่ได้อ่ะ
อ๋อยังรีวิวนะ
ต้องรีวิวแบบว่านั่น เขาใส่ไปข้างในเหรอเขาไม่ใช่เอาใส่ข้างนอกเหรอเนี่ย
ก็เสร็จเป็นที่เริ่มต้นนะครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่เป็นที่เริ่มต้น
ก็ฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอาข้างนี้
ต่อไปข้างนี้ครับ นี่ไงนี่ครับแกะ ก่อนครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ ผมจะใส่
ยัดไปดิ
ให้ดูก่อนนะ จะรีวิวฐานล่างแล้วนะคะ ผมรีวิวมานานแล้วนะท่านผู้ชมครับ ถ้าใครอยากดูซีรีส์นี้ก็ติดตามในช่อง
อะไรกูแอนอะไร
แต่ผมยังไม่จบคลิปนะครับ ยังไม่จบคลิปนะคะ
อืม
นี่ไงได้เดียว
เอาเริ่มยังเริ่มนานแล้วเหรอ
มา
เอา
อ้าว
แต่ผมเริ่มก่อนนะครับ ท่านผู้ชมต้องฝึกให้เป็นระเบียบนะครับผมเล่นเป็นแล้วนะครับ
อืมไป
มาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะแล้วก่อนแรก นี่มันต้องเล่นอย่างนี้ นี่ครับมันต้องเล่นอย่างนี้ครับผู้ชมครับ ติดตามตอนหน้าด้วยนะครับ
ผมเล่นได้กี่วันแล้ว
ไม่ได้กี่วันแล้วนะครับ
ได้1 วันใช่ไหม
ได้1 วันแล้วนะครับ
เพิ่งได้รองเท้ามาวันไหนเมื่อวาน
เมื่อวานใช่ครับเมื่อวาน
ไปนู่นไป ไปประตูห้องนอนไป ไปประตูห้องนอนให้ท่านผู้ชมดูไป
รับได้ครับคุณแม่ครับ แม่ของผมนะครับวันนี้ครับ มาเดี๋ยวผมไปตรงประตูก่อนนะครับ
ทำดีๆนะ อย่าให้ลูก อย่าให้ขายงานนะ อย่าให้ขายงานเลย ทำวันเดียวนะทำดีๆ
สาธิตไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเนี่ย
ไปถึงขั้นตอนการรีวิวแล้วครับ ผมรีวิวแค่นี้แหละครับ ผมจะกลับไปที่สถานของผม
ลาท่านผู้ชมก่อนดิ
ลาท่านผู้ชมก่อนอ่ะ ว่าไง ให้เพื่อนผู้ชมเขาทำอะไรเราบ้าง
โอ้ย
เอาลาท่านผู้ชมก่อน
ลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง หรือพลาดการรับชมในช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ